นี่แหละชีวิตที่บ้านนอกของเรา บรรยากาศธรรมชาติอยู่กับทุ่งนา อากาศเช้าวันนี้หลังฝนตก จะมีลมแรงอากาศดีมากๆ การใช้ชีวิตในบ้านนอกของเรา เราเป็นคนที่ธรรมดา ไม่มีรถคันโก้ ไม่มีบ้านหลังโต ชีวิตของเราอยู่แบบสบายๆเรียบง่าย แต่เราก็ใช้ชีวิตของเราให้มีความสุขในทุกๆวัน แม้ว่าสถานะทางครอบครัวของเราจะไม่ได้ร่ำรวย และมีฐานะที่ใหญ่โตไม่มีเงินทองมากมาย เราเป็นคนจน แต่เราก็อยู่กับธรรมชาติทุ่งนาของเรา บางครั้งชีวิตของเราก็มีความท้อเหนื่อย เพราะสังคมปัจจุบันนี้ส่วนมากก็จะใช้เงินฐานะเป็นหน้าเป็นตาของครอบครัว ส่วนครอบครัวของเราก็ไม่มีอะไรมากมาย แต่เราก็ใช้ชีวิตของเราให้มีความสุขอยู่อย่างพอเพียง เลี้ยงไก่ไว้กินไข่ อยู่กับธรรมชาติทุ่งนา ไม่มี ตัวเราเองอยู่บ้านนอกแต่เราก็มีความฝัน เราฝันว่าเราอยากจะมีเงินเยอะๆ ให้สมกับที่ความตั้งใจของเราว่าถ้าเรามีเงินเยอะ เราก็คงจะพอมีที่เดินในสังคมบ้าง แต่ตอนนี้เรายังเป็นคนจนอยู่ แต่เราก็มีความฝัน ในการมาเปิดช่อง YouTube ของเรา เราก็อยากมีรายได้ เพราะเราดูแล้วทุกคนก็บอกว่าสามารถสร้างรายได้จาก YouTube ได้เป็นเงิน ส่วนตัวเราก็ไม่ได้มีประสบการณ์อะไร เพราะเราก็เล่นโทรศัพท์แบบบ้านๆของเรา บ้านของเราก็อยู่บ้านนอก เราก็เลี้ยงไก่ ปลูกผักไว้กินเอง เราใช้ชีวิตแบบพอเพียง แต่เราก็มีความฝันว่าเราจะมีเงินเก็บเยอะๆในบั้นปลายชีวิตของเรา ส่วนตัวเรานั้น เราก็อายุมากแล้ว ถึงในวัยที่จะเกษียณแล้ว แต่เราก็ยังสร้างและใช้ชีวิตให้มีความสุขในทุกๆวัน คลิปนี้เป็นคลิปแรกที่เราทำช่อง YouTube ขอให้เพื่อนๆกดติดตามและถูกใจให้เราด้วยนะ